เดี๋ยวเราเดินทางกันด้วยสายการบินออสเตรียนนะ ไปที่กรุงเวียนนาใช้เวลาเดินทางประมาณสัก10 ชั่วโมงครึ่งนะ ตอนนี้ผมก็นั่งรอ คุณผู้หญิงอยู่นะและคุณเมียวเข้าห้องน้ำอยู่ เพราะว่าเรามาถึงเช้ามากนะ วันนี้ถึงตอน6โมงเช้านะครับถึงตอน6โมงเช้า นะครับ จริงๆ เครื่องลงตอนตี 5:30นะครับตี 5:40ประมาณเนี้ยนะฮะตอนนี้ก็6โมงละเร็วมากนะฮะที่ตม.นี่เขาก็ตรวจกันค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วก็ใช้ เวลาในการเดินลงมาที่สายพานไม่ไกล เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่าจะเข้ากรุงเวียนนาวันนี้ก็นัดรถไว้ตอน8โมงเช้านะฮะมันก็ยังเช้าเกินไป ยังมีเวลาอีกเกือบ2ชั่วโมงนะครับนะที่อยู่ที่สนามบินนะฉะนั้นเดี๋ยวไปหาอะไรทานรองท้องกันก่อนตอนเช้านะ นะรถก็มารับเราเรียบร้อยนะครับนะฮะ โดยทีมงานของออสเตรียเขานะครับนะมารับเราไปเที่ยวที่วาเขาวัลเล่นะฮะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 90 กิโลจากที่นี่ไปถึงที่เมืองเคมนะฮะเพื่อจะไปล่องเรือกันนะ สำหรับบางกลุ่มที่เขาอาจจะ ชอบวัฒนธรรมนะอยากดูอะไรที่มัน แตกต่างจากทริปทั่วไปนะครับ ก็สามารถขึ้นมาชม ด้านบนนะของ สำนักสงฆ์กอดไวได้นะ วิวสวยเลยนะครับ เราจะเห็นเมืองเครมจากข้างบนนี้ฮะ เราเจอสาวไทยข้างบนฮะ สวยมากครับ เมืองนะครับ <laughs> และแล้วเราก็มาถึงที่เครมเรียบร้อยนะครับ จริงๆก็มีร้านอาหารนั่งด้วยนะก่อนจะลงเรือเรือลำเบ้อเริ่มเลยนะ เราก็จะใช้บริการเรือเนี่ยฮะ Brunner <laughs> เดี๋ยวเรามาแลกตั๋วก่อนนะฮะ เดี๋ยวขากลับนี่จะให้อันนี้ให้คุณนภัสให้คุณเมียวนะพายกลับ อันนี้เมนูที่สั่งไปจะเป็น อะไรอะถั่วไก่ chicken pea chickpea ตอนนี้เราล่องเรือมาถึงที่เมืองดุนสไตน์ โอ้คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยฮะเมืองนี้สวยสำคัญนะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเรามาเที่ยวกันที่เมืองดุนสไตน์อีกทีหนึ่งนู่นนะ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันที่เมืองสปิต คนขับรถเรามารอแล้วมั้งนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราคงมีเวลาได้เดินเที่ยวกันที่เมืองสปิตสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเมืองที่น่ารักอีกเมืองหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในมรดกโลกนะครับในแถบวาคาวัลเล่นะฮะสำหรับที่สปิตนะฮะ เป็นเมืองเล็กๆนะประชากรอยู่อาศัยแค่1,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะที่เมืองสปิตแห่งนี้นะครับนะแล้วก็ถือว่ามี เขาเรียกอะไรเป็นบ้านเรือนที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีไร่องุ่นนะที่อยู่ด้านหลังบนเนินเขา เต็มไปหมดเลยฮะ ก็จะเป็นที่ปลูกองุ่นนะครับก็จะมีร้านอาหารนะมีบาร์มีต่างๆนะมี track ให้ถีบจักรยานมีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับนะที่เห็นนี่นะ Hi Ray นะ มิสเตอร์เรย์มารอแล้วนะฮะมีเรือข้ามฝั่งด้วยฮะเฟอร์รี่ข้ามฝั่งเห็นไหมฮะ สวยมากๆเลยนะน่ารักมากๆวันนี้อากาศดีสุดๆเลยนะฮะโชคดีมากๆเลยนะครับนะมากับแดนนี่ก็เป็นอย่างเงี้ยโชคดี นะคุณเนี้ยถ่ายรูปถ่ายไปเยอะๆฮะสวยแล้วดูเนี่ยฮะ เขามาขับเครื่องบินเจ็ตกันเต็มไปหมดเลย โอ้ว้าว สำหรับเมืองสปิตเนี่ยนะฮะก็ ถือว่าอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ มีคนรู้จักกันขึ้นมาตั้งแต่สมัยพวกชาวเซลติกนะที่อยู่อาศัยที่นี่นะครับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 9 นะฮะ ก็เริ่มมีการจดบันทึกนะถึงชื่อเมืองสปิตกันนะครับ แล้วเราก็กลับมาถึงเมืองดุนสไตน์นะครับ เรามาที่เมืองดุนสไตน์แล้วเป็นไงฮะ น่ารักไหมครับ ดูสินี่ ท้ององุ่นอยู่นี่ เห็นไหมครับ สุดยอดเลย ไร่องุ่นทั้งนั้นเลยฮะ แต่เขาไม่ให้เข้านะ เขาปิดรั้วไว้นี่ผมปีนขึ้นมาข้างบน ถ้าเข้าไปนี่โดนจับนะเนี่ย ครับ เป็นพื้นที่ปลูกองุ่นทั้งนั้นเลยฮะ เมืองน่ารักมากๆนะครับนะสำหรับที่เมืองดุนสไตน์ถ้ามาเที่ยวในบริเวณวาคาวัลเล่แล้วพลาดไม่ได้ฮะ จะต้องมาเดินเที่ยวที่เมืองดุนสไตน์แห่งนี้นะครับ ขวามือด้านบนนู้นเห็นไหมฮะ อันนั้นแหละครับก็คือปราสาทดุนสไตน์นะที่เป็นที่ ขังของ พระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์นะครับนะหรือว่าริชาร์ดที่ 1 แห่งประเทศอังกฤษนะในสมัยที่กษัตริย์เจ้าชายเลโอโพลนะจับเอามาเป็นตัวประกันฮะในตอนนั้น แล้วก็เรียกค่าไถ่ถึง 2 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ อยู่ด้านบนนู้นนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม ริชาร์ดนะครับ โรงแรมริชาร์ดใช้ชื่อเดียวกับกษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์เลยนะฮะโรงแรมนี้ อันนี้เป็น stove เก่านะครับ เห็นไหมฮะ ของเก่าดั้งเดิมเลยนะครับ แล้วก็คือเตาผิงนั่นเองนะ เป็นโรงแรมแบบยุค medieval เลยฮะยุคกลางนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปแกะสลักของริชาร์ดใจสิงห์นะฮะที่เห็น เลดี้เมียวขึ้นมาแล้วครับ อันนั้น นี่เห็นไหมฮะเตาผิงแบบย้อนยุคเลยฮะ ภัตตาคารเปิดเที่ยงแต่ว่าเขาให้ไปตรงนู้นนะ อันนี้เป็นส่วนของห้องอาหารเช้า แล้วแบบโอ้โห antique มากย้อนยุคมากๆเลย It's okay thank you เราเดินเที่ยวนะครับแล้วก็มีเวลาอยู่ที่ ดันสไตน์นะประมาณสัก ถึง บ่ายโมง 15เดี๋ยวเข้าไปดูร้านนี้นิดนึง เปิดยังเอ่ย open บรรยากาศดีนะหมามา มีปลาที่ยังไม่ตายอยู่ด้วย อันนี้ปลาทราวส์นะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะ ที่โรงแรมริชาร์ดเนี่ยนะครับ ใครมาที่ดันสไตน์นะ มาทานที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะ เห็นวิวแบบสวยๆแบบนี้ฮะ ดูสิฮะ เรือค่อยๆล่องมาตุ้งแหน่งตุ้งแหน่งนะ พระตีกองเพลแล้วฮะ ทานได้ โบสถ์ในสไตล์บาร็อกนี่สวยมากๆเลยฮะ เห็นไหม อันนี้ต้น chestnut นะครับ แต่ว่าเป็น chestnut หรือว่าต้นเกาลัดม้านะครับ เขาจะใช้ผลของเกาลัดจากต้นนี้ไปให้ม้า กินนะ อันนี้เป็นน้ำแอปริคอตนะครับ น้ำแอปริคอต แล้วก็อันนี้จะเป็น sparkling water นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อไม่ใช่น้ำเปล่า
ไม่ใช่น้ำเปล่าเขาให้ผสมกับน้ำเปล่า
อ๋อผสมกับน้ำเปล่า เขาถึงเรียกว่า Spritz อ่ะ เขาเอาแอปริคอตผสมกับน้ำเปล่าฮะ แล้วก็ดื่มเหมือนกับ
อืม
มันน่าจะเข้มข้นอ่ะเนาะ อร่อยนะ
แล้วเขาให้ใส่น้ำเยอะแค่ไหนอะ
<laughs>
แล้วมันจะจืดไหมถ้าใส่น้ำเยอะขนาดเนี้ย
ลองดู
อ๋อ
ลองอีกแก้วหนึ่งก็ได้เอาลองอีกแก้วหนึ่งเอาลองแก้วนี้ ลองดูฮะ experiment ป้าซื้อยาแก้ท้องเสียมาไม่เป็นไร เป็นไง จืด สรุปไม่ต้องใส่น้ำเปล่า <laughs> ก็ อันนี้ แอปริคอตใส่แอลกอฮอล์อะไรสักอย่าง
ไม่เข้าใจว่าคืออะไร
อร่อยกว่า
ไม่เลยอ่ะ
คือเอาแอปริคอตใส่ในไวน์ขาวเลย ลองจิบนิดนึง
ไม่เอาเดี๋ยวเมา
อาหารมาแล้วครับ อันนี้ก็คือชนิเซลนะฮะ เป็น veal schnitzel นะครับ
แล้วก็เนื้อ
และอันนี้ก็เป็นปลา ทราวส์นะฮะ ทั้งตัวเลยฮะ มันเพิ่งจะเสียชีวิตตอนที่เราเดินเข้าร้านนะครับ ใจร้าย เดินเข้ามาปลาตายเลย
สงสารนะขอโทษอ่ะ ก็เขาบอกไปจับมาจากแม่น้ำไม่ได้บอกมาจากตู้
สดมากเลยอ่ะ เมื่อกี้มันยังว่ายไม่น่า ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่5ตัว ตอนเดินเข้ามามันมี6ตัว
ใช่หรอคะ
จริง อันนี้เป็นวิวฮะ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นห้องพัก สมัยก่อนเป็นศาลาว่าการ ตอนที่เราเดินทางมาถึงที่เมลแล้วนะครับ นะฮะก็เป็นช่วงสปริงแบบนี้ดอกไม้สวยฮะ เมืองสวยมากๆนะครับที่เห็นด้านหน้าก็คือวิหารแห่งเมลนะฮะ สำหรับด้านบนนู้นนะก็จะเป็นสวนนะของ แอบบี้นะฮะหรือว่าของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะ สำหรับวิหารเมลนะหรือว่าเมลแอบบี้เนี่ยนะฮะ ก็สมัยก่อนเนี่ยเป็นป้อมปราการของราชวงศ์บาเบนเบิร์กนะหรือว่าราชวงศ์แรก ของประเทศออสเตรียนะครับแล้วเขาก็อุทิศหรือว่ามอบให้เป็นส่วนหนึ่งของศาสนจักรนะครับ สำหรับบริเวณนี้ก็เป็นด้านนอกนะฮะของ เมลแอบบี้นะฮะเพราะว่าในตัวอาคารเขาห้ามถ่ายภาพนะฮะ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและรับข้อมูลข่าวสารในอนาคตกับเรานะฮะ The Compass ครับ